คืนนี้ผมอยากให้คุณลองฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่หู เพราะสิ่งที่กำลังจะบอกต่อไปนี้ ไม่ใช่ทฤษฎี ไม่ใช่แรงฮึดชั่วคราว แต่มันคือเครื่องยนต์เล็กๆ ที่จะเปลี่ยนความวุ่นวายของวันเทรด ให้กลายเป็นจังหวะที่นิ่งขึ้นทุกวัน เครื่องยนต์นี้มีแค่สามเฟือง ง่ายจนคุณอาจเผลอมองข้าม แต่ทรงพลังพอจะยกทั้งพอร์ต ให้ค่อยๆ มั่นคงขึ้น อย่างที่คุณสัมผัสได้จริง เฟืองแรกชื่อว่า Review เฟืองที่ สอง ชื่อว่า Plan และเฟืองสุดท้ายชื่อว่า Act ทั้งหมดกินเวลาเพียง สิบห้า นาทีต่อวัน และคืนนี้เราจะติดตั้งมันเข้ากับชีวิตคุณเลย ลองหลับตาสักวินาที แล้วนึกถึงภาพวันนี้ ถ้าผมถามว่า คุณกดเพราะสัญญาณ หรือกดเพราะอารมณ์ คุณตอบตัวเองได้ทันทีไหม ถ้าผมถามว่า คุณรู้จุด cut loss ก่อนกด หรือคิดเอาทีหลัง คุณกล้าพยักหน้ากับความจริงไหม และถ้าผมถามว่า วันนี้คุณได้บทเรียนอะไรหนึ่งบรรทัดที่อยากจำพรุ่งนี้ คุณจะเขียนอะไรลงกระดาษ สิ่งที่ทำให้เทรดเดอร์มืออาชีพต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่พลาด แต่คือเขากลับเข้าระบบได้เร็วกว่า และพลาดด้วยขนาดที่ควบคุมได้ วงล้อสามเฟืองนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้น เพื่อทำให้คุณกลับเข้าระบบได้เร็วขึ้น เร็วจนความพลาดไม่ทันบานปลาย ก่อนอื่น หยิบสมุดธรรมดาสักเล่ม จะปกเก่าหรือใหม่ไม่สำคัญ ขอแค่เป็นเล่มที่คุณยอมให้มันพูดความจริงกับคุณ แล้วเตรียมปากกาหนึ่งด้าม ตั้งเวลาในโทรศัพท์ สิบห้า นาที เลือกช่วงเวลาคงที่ทุกวัน จะก่อนนอน หลังตลาดปิด หรือหลังมื้อเย็นก็ได้ เวลาคงที่จะวางรางให้สมองคุ้นกับพิธีกรรมนี้ ไม่ต้องหาห้องเงียบพิเศษ ไม่ต้องเตรียมพรมนั่งสมาธิ แค่นั่งลง หายใจลึกสองครั้ง วางโทรศัพท์คว่ำหน้า แล้วเริ่มเฟืองแรก รีวิว ใน ห้า นาทีแรก ให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองแบบไม่แต่งคำ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องยาว เขียน สาม บรรทัด บรรทัดแรกตอบว่า วันนี้คุณทำตามกติกาหลักกี่ข้อ กติกาหลักของคุณอาจยังไม่ชัดเจน ไม่เป็นไร เริ่มง่ายๆ ด้วย สามคำถามนี้ก็พอ หนึ่ง. ฉันเข้าเพราะสัญญาณที่กำหนดไว้ หรือเพราะความกลัวและความอยาก สอง. ฉันรู้จุด cut loss ก่อนกด หรือมาคิดทีหลัง สาม ฉันรับได้กับการแพ้เล็กๆ ที่วางแผนไว้ หรือฉันหนีการยอมแพ้ แล้วปล่อยให้ขาดทุนบานปลาย เขียนตรงๆ อย่าอ้อมค้อม บรรทัดที่ สอง บอกสิ่งที่ทำได้ดีจริงๆหนึ่งอย่าง อย่าดูถูกตัวเองนะ ความดีเล็กก็สำคัญ เช่น รอครบสองเงื่อนไขก่อนเข้า หรือไม่ไล่ตามข่าวแรง บรรทัดที่ สาม บอกสิ่งที่พลาดชัดๆหนึ่งอย่าง ไม่ต้องหาข้อแก้ตัว เพราะสมุดเล่มนี้ไม่ได้มีไว้พิพากษา มันเป็นกระจกที่สะท้อนพฤติกรรม เพื่อให้คุณหมุนองศาใหม่พรุ่งนี้ เสร็จ สาม บรรทัดแล้วเพิ่มบรรทัดที่ สี่ บรรทัดนี้คือหัวใจ บทเรียนหนึ่งประโยคที่อยากจำพรุ่งนี้ เขียนสั้น คม และเป็นภาษาของคุณเอง เช่น ครบสองไฟเขียวค่อยออกตัว หรือแพ้ได้เล็ก และเร็ว หรือห้ามกดตอนหัวร้อนคำของคุณจะกระตุกคุณได้แรงกว่าคำสวยหรูของคนอื่น เพราะมันมีความทรงจำของคุณผูกอยู่ พรุ่งนี้ก่อนเทรด แค่คุณเห็นประโยคนี้ สมองจะจำได้เองว่าควรยืนอยู่ฝั่งไหน เมื่อเฟือง Review คลิกเข้าที่แล้ว เราหมุนไปเฟืองที่ สอง Plan อีก ห้า นาที พลิกหน้ากระดาษเขียนแผน A และแผน B ของวันถัดไป แผน A สำหรับวันที่ตลาดเงียบ ไหลช้า สัญญาณมาตามน้ำ แผน B สำหรับวันที่ตลาดแรง ผันผวน เร็วเกินคิด เขียนให้ชัดว่าคุณจะเล่นอะไร ไม่เล่นอะไร และจะทำก็ต่อเมื่อเห็นสองเงื่อนไขพร้อมกันเท่านั้น สองเงื่อนไขนี้คือรั้วกันอารมณ์ คุณอาจกำหนดว่าแนวโน้ม Time Frame ใหญ่ ต้องตรงกับจังหวะย่อ Time Frame เล็ก หรือให้ข่าวสำคัญจบแล้วอย่างน้อย สามสิบ นาที หรือให้volume หนุนค่าเฉลี่ยที่ตั้งไว้ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก แค่พอให้สมองมีร่องให้เดิน ไม่ใช่ปล่อยให้ลากไปตามความรู้สึก ข้างใต้แผน A B ให้เขียนข้อห้ามหนึ่งข้อสำหรับพรุ่งนี้ ข้อเดียวพอ แต่ต้องจริงจัง เช่น ห้ามเพิ่มไม้เพราะอยากเอาคืน ห้ามขยับ cut loss ไกลจากที่วาง ห้ามเปิดกราฟในช่วงที่คุณรู้ว่าใจไม่นิ่ง เช่น ระหว่างประชุม ระหว่างทะเลาะ หรือหลังนอนน้อย ข้อห้ามคือสายรัดความปลอดภัย ถ้าคุณรู้ตัวว่าแตะข้อห้าม ให้หยุดทันที ไม่ใช้เหตุผลสู้กับมัน ไม่เถียง ไม่ผ่อนปลน เพราะข้อห้ามมีหน้าที่คุ้มครองคุณในวินาทีที่สมองเหตุผลหายไป ก่อนจบส่วน Plan ให้คุณเขียน Mindset Script สามสิบ วินาที ที่จะอ่านออกเสียงก่อนเริ่มเทรดทุกครั้ง อย่ากลัวที่จะอ่านให้ได้ยิน คำของคุณจะยิงสัญญาณไปยังสมองส่วนที่ควบคุมการตัดสินใจ ลองเขียนแบบนี้แล้วปรับให้เป็นภาษาของคุณ วันนี้ฉันทำตามระบบ ไม่ลุ้น ไม่รีบ ขนาดสัญญาคือเกราะป้องกัน ฉันยอมแพ้เล็กๆ เพื่อชนะใหญ่ระยะยาว สัญญาณสองอย่างพร้อมกันค่อยออกตัว ไม่มีครบ ฉันไม่ต้องทำ อ่านด้วยจังหวะเท่ากัน ไม่เร่ง ไม่ลาก ให้ความนิ่งของน้ำเสียง เป็นเมตาบอกสมองว่าเรากำลังอยู่ฝั่งผู้ควบคุม ไม่ใช่ฝั่งเหยื่อของอารมณ์ ถึงคิวเฟืองสุดท้าย Act ห้า นาทีนี้จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่เราจะเตรียมมันตั้งแต่คืนนี้ หยิบโทรศัพท์ ตั้งเตือน สอง เวลา เวลาหนึ่งคือ ห้า นาทีก่อนเปิดกราฟ ตั้งชื่อเตือนว่าอ่านสคริปต์ สามสิบ วิ บวกเช็คแผน A B เวลาอีกหนึ่งคือหลังตลาดปิด ตั้งชื่อว่าให้คะแนนวินัยบวกบทเรียน หนึ่ง บรรทัด ถ้าคุณใช้โน้ตบนจอคอม ให้แปะคำสองคำไว้ตรงขอบจอ สอง เงื่อนไข กับแพ้เล็ก แพ้เร็ว แปะไว้ให้ตาเห็น สมองจะท่องทางลัดกลับไปที่สคริปต์โดยอัตโนมัติ พอถึงวันจริง ก่อนเปิดกราฟ ให้คุณนั่งหลังตรง หายใจลึกสองครั้ง อ่านสคริปต์ Mindset ชัดๆหนึ่งรอบ เปิดสมุดดูแผน A B แล้วถามตัวเองว่าวันนี้ตลาดใกล้เคียงภาพไหนมากกว่า เงียบหรือแรง ตอบคร่าวๆก็พอ ไม่ต้องถูกเป๊ะ เพราะจุดหมายไม่ใช่การพยากรณ์ แต่คือการล็อกกรอบการตัดสินใจ จากนั้นตลอดวันให้คุณถือว่าทุกคำสั่งคือการทดสอบระบบ ไม่ใช่การพิสูจน์ตัวตนของเรา ถ้ากำไรให้สังเกตว่าเพราะอะไรถึงดี ถ้าขาดทุนให้ถามทันทีว่าขาดทุนแบบทำตามระบบแล้วแพ้ หรือขาดทุนแบบหลุดระบบสองเงื่อนไข คำตอบสองแบบนี้พาไปคนละทิศ ถ้าทำตามระบบแล้วแพ้ นั่นคือค่าใช้จ่ายถูกที่สุดเพื่อซื้อความนิ่ง ถ้าหลุดระบบแล้วแพ้ นั่นคือสัญญาณให้คุณลดความเสี่ยงลง พรุ่งนี้
เมื่อจบวันกลับมาที่สมุดอีกครั้ง ให้คุณให้คะแนนวินัยวันนี้เป็นตัวเลขหนึ่งถึงร้อยไม่ใช่เพื่ออวดใคร แต่เพื่อซื่อสัตย์กับตัวเอง ถ้าคะแนนต่ำกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ ให้เขียนต่อหนึ่งประโยคว่า พรุ่งนี้จะลดความเสี่ยงอย่างไร เช่น ลดขนาดสัญญาครึ่งหนึ่ง จำกัดจำนวนไม้สูงสุดหนึ่งไม้ หรือเล่นเฉพาะสัญญาณที่แรงที่สุดเท่านั้น การผูกขนาดสัญญากับคะแนนวินัย จะเปลี่ยนเวทีจากการสู้ตลาด เป็นการฝึกสอนตัวเองอย่างชาญฉลาด คุณจะหยุดลงโทษตัวเองด้วยการเอาคืน และเริ่มให้รางวัลตัวเองด้วยการทำตามระบบ บางวันคุณอาจเละเทะมากจนไม่อยากเปิดสมุดเลย ผมเข้าใจ ความรู้สึกอายตัวเองมันหนัก แต่เชื่อผม ในวันที่อยากหนีที่สุด คือวันที่การเปิดสมุดสำคัญที่สุด ภาพพลังใจเหลือน้อย เขียนสั้นที่สุดเท่าที่ทำได้ก็พอ วันนี้หลุดระบบเพราะข่าวแรง พรุ่งนี้ลดขนาดครึ่งหนึ่ง รอสองเงื่อนไขเท่านั้น แค่นี้ถือว่าคุณชนะแล้ว เพราะเป้าหมายของ สิบห้า นาทีไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ มันคือความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องจะสร้างโมเมนตัม และโมเมนตัมจะสร้างความมั่นใจเงียบๆ ที่อธิบายไม่ได้แต่รู้สึกได้ ผมอยากเล่าเรื่องสั้นๆ ของเทรดเดอร์คนหนึ่ง เขาเป็นคนเก่ง รู้เยอะ อ่านเยอะ แต่แพ้ซ้ำๆ ในวันที่เงียบ เขาบอกผมว่า ผมรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้ทำงาน ถ้าไม่ได้กดอะไรเลย หลังจากเริ่มวงล้อ สิบห้า นาที เขาเพิ่มเพียงประโยคเดียวในบทเรียน ความเงียบก็คืองานของผม ถ้าไม่ครบสองเงื่อนไข ผมทำคะแนนวินัยแทนการทำกำไร แค่เปลี่ยนมุมมองนี้จำนวนไม้ลดลง คุณภาพดีขึ้น เขาหยุดไล่ราคาที่ไม่มีเหตุผล และที่สำคัญ เขาเลิกโทษตัวเองเวลาตลาดไม่ให้โอกาส เพราะเขามีงานต้องทำอยู่ดี นั่นคือรักษาคะแนนวินัย คุณอาจจะถามว่าทำไมต้อง สิบห้า นาที ทำไมไม่ ห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมง คำตอบคือ สิบห้า นาทีสั้นพอที่จะทำได้ทุกวัน แต่ยาวพอให้สมองขยับจากโหมดตอบสนอง เป็นโหมดสะท้อนคิด ห้า นาทีสั้นเกินไป คุณจะเขียนแต่คำสวยๆ ที่ไม่แตะพฤติกรรมจริง ครึ่งชั่วโมงยาวเกินไป คุณจะผัดวันประกันพรุ่ง สิบห้า นาทีเป็นจุดสมดุลพอดี มันทำให้คุณฝึกความแน่วแน่ โดยไม่รู้สึกว่ากำลังลงโทษตัวเอง และใช่ คุณยังจะพลาดอยู่บ้าง ทุกคนพลาด แต่หลังจากทำวงล้อนี้ไปสักเจ็ดวัน คุณจะเริ่มสังเกตว่าความพลาดของคุณ ซ้ำที่เดิม นั่นคือข่าวดี เพราะสิ่งที่ซ้ำแปลว่าแก้ได้ด้วยกติกา คุณอาจพบว่าคุณมักจะกดตอนเหงา คุณก็เพิ่มข้อห้ามว่าห้ามกดในช่วงเวลาที่อยู่ลำพังยาวๆ โดยไม่ตั้งนาฬิกาพัก คุณอาจพบว่าคุณแพ้ตอนข่าวแรง คุณก็ย้ายตัวเองไปแผน B ชัดๆ ว่าหลังข่าวสำคัญ ขอเวลานิ่ง สามสิบ นาที แล้วค่อยประเมินใหม่ คุณอาจพบว่าคุณชอบเลื่อน cut loss คุณก็เขียน Mindset Script ใหม่ว่า แพ้เล็ก แพ้เร็ว เลือกเลื่อน แล้วแปะไว้หน้าจอให้เห็นทุกครั้งที่นิ้วเริ่มสั่น
ผมอยากให้คุณรู้ว่าความนิ่งไม่ได้เกิดจากการห้ามความรู้สึก มันเกิดจากการมีกติกาที่ดีพอจะพาเราไปต่อให้ในวันที่รู้สึกไม่โอเค วงล้อ Review Plan Act ถึงไม่ใช่พิธีกรรมแก้บน มันคือสัญญาสั้นๆ ที่คุณทำกับตัวเองทุกคืน ว่าพรุ่งนี้คุณจะเป็นนักเทรดที่ซื่อสัตย์กับกระบวนการมากกว่าเดิม หนึ่ง องศา แค่ หนึ่ง องศาทุกวัน มันเพียงพอจะเปลี่ยนทิศเรือทั้งลำ คืนนี้เมื่อวางโทรศัพท์ลง ผมอยากให้คุณเริ่มเลย ไม่ต้องรออารมณ์ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เขียนสามบรรทัดแรกตามจริง บทเรียนหนึ่งบรรทัดที่อยากจำ พลิกหน้าไปเขียนแผน A B พร้อมข้อห้ามหนึ่งข้อ เขียน Mindset Script สามสิบ วินาทีของคุณ ไม่ต้องลอกคำใคร ถ้าคิดไม่ออก ใช้ฉบับนี้ไปก่อน วันนี้ฉันทำตามระบบ ไม่ลุ้นไม่รีบ สองเงื่อนไขพร้อมจึงออกตัว แพ้เล็ก แพ้เร็ว ฉันรักษาคะแนนวินัยให้มากกว่ากำไรระยะสั้น ตั้งเตือนสองเวลาแล้วปิดสมุด รู้สึกได้เลยไหมว่า หัวใจเบาลงนิดหนึ่ง นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังยืนอยู่ฝั่งผู้ควบคุมแล้ว พรุ่งนี้เช้า ก่อนเปิดกราฟ อ่านสคริปต์อีกครั้ง มองแผนคร่าวๆ ตอบตัวเองว่าวันนี้อากาศตลาดเป็นยังไง ถ้าเงียบคุณก็เดินตามแผน A อย่างอดทน ถ้าแรงคุณก็เปลี่ยนเป็นแผน B อย่างสุขุม เมื่อมีสัญญาณสองอย่างพร้อมกัน คุณค่อยก้าว ถ้าไม่ครบ คุณก็ปล่อยผ่าน ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์กับใคร ถ้าคนอื่นชนะวันนี้ คุณยินดีกับเขา แต่คุณยังชนะในสนามของคุณเอง นั่นคือการรักษาคะแนนวินัย นั่นคือการไม่เสียเลือดโดยไม่จำเป็น และเมื่อวันสิ้นสุด กลับมานั่งที่เดิม เปิดสมุดเดิม หายใจลึกๆสองครั้ง เขียนความจริงสามบรรทัดเดิม บทเรียนหนึ่งบรรทัดเดิม ให้คะแนนวินัยด้วยความซื่อสัตย์เดิม ถ้าคะแนนต่ำ คุณลดความเสี่ยงพรุ่งนี้โดยทันที ไม่ใช่เป็นการดัดนิสัยด้วยความโกรธ แต่เป็นการโค้ชด้วยความเมตตา เพราะคุณรู้ว่าความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสวยงามในวันเดียว ทำแบบนี้ เจ็ด วัน แล้วมาหมุนย้อนดูทุกหน้า วงกลมคำที่ซ้ำบ่อยที่สุด สาม ครั้งขึ้นไป นั่นคือคันโยกของคุณ เอามันขึ้นไปอยู่บรรทัดแรกของ Mindset Script สัปดาห์ถัดไป คุณจะเห็นว่าความหลงทางของคุณสั้นลง ความสงสัยลดลง การตัดสินใจชัดขึ้น แม้ผลลัพธ์รายวันจะแกว่ง แต่ตัวคุณจะนิ่งกว่าเดิมอย่างรู้สึกได้ และเมื่อคุณนิ่ง พอร์ตของคุณก็จะนิ่งตาม
ผมอยากฝากอีกประโยคหนึ่งไว้ท้ายหัวใจ ฉันไม่ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันต้องซื่อสัตย์กับกระบวนการ ถ้าคุณทำวงล้อ สิบห้า นาทีนี้ต่อเนื่อง สามสิบ วัน คุณจะไม่กลับมาเป็นคนเดิม คุณจะไม่ได้มองตลาดเป็นคู่ต่อสู้ แต่เป็นบททดสอบเล็กๆ ที่ให้คุณวัดความซื่อสัตย์ของตัวเองในแต่ละวัน คุณจะเห็นว่าการไม่ทำอะไรในวันที่ควรนิ่ง ก็เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญพอๆกับการเข้าในวันที่ควรเข้า และทุกครั้งที่คุณเลือกความนิ่งเหนือความลน คุณกำลังสะสมแต้มที่แปลงร่างเป็นกำไรในระยะยาว ตอนนี้ตั้งเวลา หยิบสมุดวางปากกาไว้ตรงหน้า คุณพร้อมแล้วกับการเป็นโค้ชของตัวเอง คนอื่นอาจยังรอแรงบันดาลใจ แต่คุณไม่ต้องรอ เพราะคุณมีระบบอยู่ในมือแล้ว คืนนี้เริ่มด้วย สาม บรรทัดและ หนึ่ง บทเรียน พรุ่งนี้อ่านสคริปต์ สามสิบ วินาที แล้วให้คะแนนวินัยตอนจบวัน ทำซ้ำทุกวันจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจ แล้วคุณจะค้นพบว่ากำไรที่นิ่ง ไม่ได้เริ่มจากการทายถูก แต่มาจากการทำสิ่งลึกๆ ให้ถูกซ้ำๆ โดยมีคุณเป็นโค้ชที่ซื่อสัตย์ที่สุดของตัวเอง เจอกันตอนหน้าเราจะเปิดสมุดให้ลึกขึ้น แยกหน้าก่อนเทรดและหลังเทรดให้ทำงานแทนคุณ แม้ในวันที่ใจไม่นิ่งก็ตาม
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือเช็คลิสต์ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป